ฮ้อน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายติ๊กนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้ยายติ๊กก็มา เอ่อ มาเดินอยู่สะพานสารสินเนาะค่ะ พี่น้อง ทะเลสวยมากเลย <laughs> เย็นแล้วพี่น้องมาหันข่อยฮ้อนเมียดูทะเลฝั่งนี้ค่ะทุกคน ทะเลงามงามพี่น้องค่ะ ปลาเยอะเยอะปลาบักหลายหนึ่งเอ้ยปลาบักคักเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้ยายติ๊กก็มาเดินที่สะพานสารสินมันร้อนอยู่นะคะ ปกติเขาจะมาเดินกันช่วงเย็นๆเนาะมันจึงแบบว่าแดดร่มลมตกเออมันจังสิบ่ร้อนแดดนะแต่ว่ามันคนหลายพี่น้องคะถ้าเรามาตอนเย็นคนก็จะจะเยอะมื้อนี้ยายติ๊กก็ก็ถามที่พักเนาะว่ามีมอไซค์เช่าบ่เพิ่นว่าบ่มีแถวนี้บ่มีมันต้องเข้าไป เข้าไปในเมืองภูเก็ตถ้าสิหาเช่ารถมอเตอร์ไซค์ขับขี่เลาะเล่นน่ะนะแต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่ารถยายติ๊กมันเป็นรถบรรทุก <laughs> เป็นรถบรรทุกมันก็เลยเข้ายากนะคะทุกคนถ้าจะไปเที่ยวที่หาดต่างๆอุ๊ยรถบ้านเยอะเยอะนะคะทุกคนคนมาเที่ยวเยอะอยู่นะ ก็เลย ยากหน่อยหมู่ยายติ๊กก็เลยเดินเดินเดินออกจากที่พักอะแหละเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพากันมากินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มาถามพวกแม่ค้าพ่อค้าว่ามีมอเตอร์ไซค์เช่าบ่ <chuckles> มีมอเตอร์ไซค์เช่าบ่แถวนี้หั้นน่ะเพิ่นว่าบ่มีว่าซั้นว่าเออยายติ๊กก็เลยบ่ได้เข้าไปเที่ยวในหาดต่างๆแหมพี่น้องอยากไปพวก ถ้าหาดสุรินทร์นี่ก็รถพอไปได้อยู่แต่ตาอ๋อยบอกว่าเราไปบ่อยแล้วว่าซั้นอืออยากไปหาดต่างๆอยากไปเที่ยวเออทุกคนพี่น้องคะฝรั่งไปเที่ยวอ่าไปเที่ยวอั่นเขาหลักนะไปเที่ยวพังงาหลายหลายเขาบอกว่าอั่นเขาหลักพังงามันสิธรรมชาติเนาะจะจะสวยธรรมชาติฝรั่งไปหลายอืมเรือหาปลาเรือพานักท่องเที่ยวไปก็เต็มเลยค่ะพี่น้อง มื้อตะกี้ยายติ๊กไปถ่ายคลิปน้องผู้ชายแกตกปลาค่ะ แต่ว่าแถวนี้เพิ่นตกปลาหลาย <chuckles> อั่นยายติ๊กไป อั่น ไปถ่ายน้องเขาตกปลา ปลาหลายหลายทุกคน ปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่เยอะมาก แต่ว่ามันบ่ทันได้กินเบ็ด รู้สึกว่าอั่นคือจั่งมันอิหยังเกาะแบบว่าคุ้นคุ้นเคยคุ้นเหยื่อจั่งซี้มันเลยบ่กินเหยื่อนะพี่น้องคะแต่ว่าปลาสวยงามนี่ป๊าดโธ่เยอะมากๆทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องยายติ๊กนะคะ ทุกคนวันนี้ยายติ๊กก็มาภูเก็ตนะทุกคนมาทำงานเด้อบ่ได้มาเที่ยวค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ถือโอกาสทั้งทำงานทั้งเที่ยวไปด้วย <laughs> ยายติ๊กเป็นคนมักเที่ยวนะพี่น้องซ้ำไปได้มาได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็อยากไปอยากไปเที่ยวแต่ว่าเดี๋ยวยายติ๊กจะลองเดินไปอีกค่ะพี่น้องคะ <laughs> ตาไว้ว่าแต่ฝรั่งเพิ่นก็ย่างดอกว่าซั้นอั่นย่างไปถามพวกร้านอาหารพวกร้านค้าว่าเขามีรถมอเตอร์ไซค์ให้เช่าไหมแถวนี้นะ แต่ว่าพวกยายติ๊กถามที่พักอะที่พักบ่มีไม่มีให้บ่มีหม้องให้เช่ามอเตอร์ไซค์เนาะพี่น้องถ้าได้เช่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยแจ๋วเลยยายติ๊กชาร์จแบตเต็มที่แล้วเนาะว่าสิไปหาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคักคักจั่งซี้นะทุกคนทะเลอันดามันนี่มันจะสวยเนาะสวยสวยแบบเขียวมรกตขนาดยายติ๊กบ่ได้ไปที่สถานที่งามที่สุดเนาะขนาดได้มาแค่นี้นะพี่น้องก็ยังบอกว่าโอ้ทะเลสวยเนาะน้ำใสน้ำเขียวเป็นมรกตเลยนะคะทุกคนมันก็ติดปัญหาอยู่หนึ่งที่ว่ายายติ๊กมาเฮ็ดงานล่ะพี่น้องแล้วมันเป็นรถบรรทุกมันเข้ายากนะคะทุกคนถ้ามันรถน้อยนะว้ายยายติ๊กยายติ๊กนี่ไปหมุนเข้าไปแล้วหาถ่ายคลิปถ่ายหยังให้พี่ให้น้องได้รับชมล่ะค่ะพี่น้องแต่ตอนนี้เรามาทำงานถ้าบ่ได้มาเฮ็ดงานก็สิบ่ได้มาเห็นดอกค่ะพี่น้องนี่ <laughs> คิดว่านะวาสนายายติ๊กก็บ่รู้ว่าสิได้มาบ่บุถ้าบ่เฮ็ดงานเนาะถ้าบ่ได้เฮ็ดงานเกี่ยวกับแบบนี้นะยายติ๊กก็อาชีพของยายติ๊กก็ขนย้ายทั่วไทยเนาะมันเป็นแห่งรถบรรทุกพี่น้องเอ้ยก็เลยได้บ่ได้ไปหม้องงามๆหม้องท่องเที่ยวไปหลายๆน่ะจั่งซี้ล่ะก็สิได้ออกมาห่างๆนอกเมืองแหน่จักหน่อยเพราะว่ารถบรรทุกมันถึงเข้าได้อะเนาะก็เลยเว้ากันว่าเออคันซั้นเราไปถามหหอพักเบิ่งว่าเพิ่นมีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าบ่แล้วเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ลุยเลยว่าซั้นผิดแผนผิดพลาดอีกแล้วพี่น้องมอเตอร์ไซค์บ่มีให้เช่าถ้าสิเช่าก็ต้องเข้าไปข้างใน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 ภูเก็ตเลยบัดนี้ไปเช่าเช่ามอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวบัดนี้เรารถบรรทุกเราสิไปจอดไสบัดนี้ถ้าเราไปเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วจั่งซี้นะมันก็เลยติดปัญหาอยู่ตรงนี้เนาะยายติ๊กก็เลยนี่ล่ะพาพี่พาน้องมาหาย่างเลาะเท่าที่สิเฮ็ดได้เท่าที่สิสิไปได้แถวแถวนี้นั่นล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าช่วงกลางวันนี่ก็สิแบบว่าคนน้อยส่วนมากมันสิมีตั้งแต่พวกนักตกเบ็ดพวกอาชีพของเขาก็คือแบบว่าตกเบ็ดตกปลาสงสัยเอาไปขายล่ะพี่น้องยายติ๊กว่าเพราะว่าเพิ่นคือสิบ่กินดอกเพิ่นคือสิเปิดเนาะแต่ปลาเล็กปลาน้อยนี่เยอะมากนะคะทุกคนโอ้เข้ามาแล้วฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายติ๊กแหน่เด้อพี่น้องคะกดแชร์ให้ยายติ๊กแหน่ <laughs> ทุกคนมันซูมยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะอืมซูมได้ไหมนี่เลยไม่รู้ว่าภาพคมชัดหรือเปล่านะคะพี่น้องคมชัดบ่น้อคอมเมนต์มาบอกยายติ๊กแหน่เด้อค่ะสวัสดีค่ะตาอ๋อยวิวสวยไหมสวยนะ <laughs> วิวสวยปลางามค่ะพี่น้องอืมอยากมีอิหยังเกาะอันอันที่เราดำน้ำไหมพี่น้องดำน้ำไปเบิ่งพวกปลาเล็กปลาน้อยไปเบิ่งปะการังอย่างงี้เนาะสวยนะปลาสวยจนฮอดคิดฮอดหลานเลยค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ยายติ๊กก็มายืนอยู่ที่บนสะพานเนาะอยู่เทิงสะพานสารสินนี่เลยค่ะพี่น้องอืมฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานรถข้ามฝั่งนู้นก็จะเป็นขาเข้าภูเก็ตนะคะนู้นขาเข้าอันนี้เป็นขาออกค่ะทุกคนฝั่งนี้เป็นขาออกฝั่งนั้นเป็นขาเข้าฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นพวกเรืออ่าเรือประมงไหมค่ะพี่น้องทางโน้นก็จะเป็นกระชังเออเป็นกระชังเป็นสะพานปลาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> สวัสดีค่ะ มันคือแม่น้ำเจ้าพระยาบ่ค่ะเอ่อบ่เดะค่ะ สวยนะ อันบ่บ่คือเดะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวยายติ๊กสิพาขึ้นไปข้างบนสูงๆ <clears throat> ฝรั่งเยอะนะที่เนี่ยฝรั่งหลายพี่น้องโอ้ยเย็น มันไม่ไม่คมชัดใช่ไหมเดี๋ยวยายติ๊กติดไมค์ก่อนเด้อค่ะพี่น้องคุณกัลยาสวัสดีค่ะ
เสียงมันดัง
สวัสดีนะคะอ่าบ่บ่คือเจ้าพระยาเด้ทะเลสวย ทะเลงาม มันสิอึ๊บเอาเสียบแล้วได้เราบ่ได้ยินแล้วเด้มันเปิดหรือยัง เปิดแล้วใช่ไหม ติดไมค์ค่ะตาไว้ว่ามันเสียงรบกวน คุณกัลยามื้อนี้ยายติ๊กแดนมีโอกาสได้มาทางทางภูเก็ตเนาะค่ะเนาะได้มาทำงานนั่นแหละมามาเฮ็ดงานค่ะพี่น้องก็เลยถือโอกาสได้มาเลาะเที่ยวมาไลฟ์สดให้พี่ให้น้องได้รับฟังได้ยินไหมได้ยินอยู่เนาะชัดปะได้ยินชัดเนาะค่ะก็รู้ว่าเตาไว้เปิดไป เปิดตรงนี้ไป เปิดแล้วอ่ะกล้องตัวนี้ก็จะกล้องตัวนี้ก็จะอันบ่ค่อยแจ้งปานใดแหมค่ะข้อยอยากตามไปนำเด้จ้ามา <laughs> มามาจ้าคุณกัลยาอยู่แถวใดน้ออยู่ทางอันกรุงเทพพุ่นบ่ค่ะอยู่ทางอันทางกรุงเทพทางแม่น้ำเจ้าพระยาพุ่นบ่ยายติ๊กเป็นคนสารคามเด้ยายติ๊กเป็นคนสารคามน้ำบ่ต้อง <laughs> แต่ว่ามีอาชีพอันขนย้ายทั่วไทยวันนี้เอา <coughs> ขนขนย้ายขนย้ายของของคุณหมอเอามาลงพังงาวันนี้ก็เลยก็เลยสิได้มาย้ายของให้ให้เพื่อน จากภูเก็ตไปขอนแก่นบ้านเฮาพุ่นล่ะก็เลยได้ได้เข้ามาเล่นภูเก็ตได้มาย่างเล่นเลาะๆสะพานสารสินอืมอยู่ระยองจ้าอ๋อระยองกับทะเลงามคือกัน <laughs> อยากไปยายติ๊กก็ไปดูอยู่ระยองแต่ว่าแฮ่งแฮ่งบ่ค่อยได้เข้าไปเที่ยวทะเลปานใดเพราะว่ารถบรรทุกนะมันเข้ายาก <laughs> ถ้าแม่นรถน้อยนะแล่นไปเลย อันนี้คือกันนี่ อันที่เมียๆนี่ว่าหยังเด้ย่างเลาะย่างเลาะหาเช่ามอเตอร์ไซค์แต่ว่าแถวนอกๆแถวสะพานสารสินนี่เพิ่นบ่มีมอเตอร์ไซค์ให้เช่าบัดนี้เพิ่นว่าถ้าสิเช่ามันต้องเข้าไปข้างในในเมืองภูเก็ตถ้าเข้าไปในเมืองภูเก็ตบัดนี้รถเฮาบ่มีหม้องจอดเฮารถใหญ่เฮาน่ะนี่ล่ะมันเลยติดปัญหาเลยยากที่แรกว่าสิโอ๊ยวางแผนไว้ไปหาเช่ามอเตอร์ไซค์ไปหาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้รับชมได้เบิ่งซั่นเด้เพิ่นบอกกัน ไปถามหอพักหอพักก็ว่ามื้อนี้มอเตอร์ไซค์เพิ่นบ่ว่างเพิ่นสิเพิ่นสิไปส่งลูกว่าซั่นว่า เอ้ยก็เลยผิดแผนเลย ข่อยคนขอนแก่นอ๋อเหรอคะเอออันนี้ พี่ติ๊กนี่ก็สิมาย้าย ย้ายครัวย้ายของให้ลูกค้าเพิ่นมาอยู่ภูเก็ตแล้วสิบกว่าปีเพิ่นน่าจะได้แฟนฝรั่งนะรู้สึกว่าวันนี้เพิ่นเลยสิกลับไปอยู่กลับไปขอนแก่นกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นนั่นแหละ อืมเพิ่นก็เลยอั่น เพิ่นเลยเหมารถพี่ให้มาขนของให้น่ะนะพี่ก็เลยได้มา ถ้าแม่นแบบบ่ได้เฮ็ดอาชีพขนย้ายทั่วไทยนี่ คือสิบ่มีวาสนาได้มาหาเล่นหาเที่ยวอั่น ทางพี่ดอกทางภาคใต้นี่ดอก <laughs> ไปเฮ็ดงานบ่จ้าอยู่ทางพุ่นคุณกัลยา ว่างๆได้ไปหาเล่นหาเที่ยวทะเลอยู่ตั่วทางภูอั่นทางระยองก็ได้ <laughs> พากันบอกกันกับพ่อใหญ่อ้อยว่า เจ้ารู้บ่ว่าสะพานสารสินนี่มีตำนาน <laughs> เลาว่าตำนานหยังพะนะ <laughs> ข้อยเบื่อทะเลอยากไปเที่ยวของหม้องอื่น
ทางนั้นริมเลทางนั้น
<laughs> นำเพิ่นบ้างอ๋อ
ทางนี้เป็นพังงาเลย
เนี่ย
ส่วนมากนักนักท่องเที่ยว
อันอันนี้เป็นสะพานขาออกเนาะที่รถเพิ่นแล่นออกไปมันก็เป็นพังงา
ออกไปเขาหลักก็ไปเส้นนี้
ไปตรงนี้เป็นพังงาแล้วก็จะเป็นเขาหลัก ฝรั่งเขาคุยกันยายติ๊กฟังเนาะแต่ฟังรู้เรื่องแน่บ่รู้เรื่องแน่เขาบอกว่า เขาหลักสวยกว่า พังงาสวยกว่า <laughs> อันฝรั่งเพิ่นบอกกันว่าหั่นนะเพิ่นว่าเพิ่นพากันไปเที่ยวอันทะเลเขาหลัก
จากสะพานสารสินไปฮอดเขาหลักก็ประมาณหกสิบกิโล
ไม่ไกลเนาะ ประมาณหกสิบกว่ากิโลเห็นพวกส่วนใหญ่พวกกันฝรั่งเพิ่นสิเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็นั่งรถสองแถวไปไปเที่ยวเขาหลัก
ก็ติด ติดทะเลแบบนี้เลย
ไปเที่ยวพังงา
เดินทางวิวงามเป็นบ้าน
ฝั่งนั้นเป็นหมู่บ้านชาวประมงหมู่บ้าน
บ้านริมเล
หมู่บ้านริมทะเล พูนฝั่งพุ่น สะพานฝั่งนั้นที่เพิ่นแล่นนั่นอันนั้นก็คือเป็น
ภูเขา
เฮาเข้าไปภูเก็ต นี่ฝั่งนี้ก็ขาออกไปพังงา ทางนั้นเขาภูเก็ตเขาเมืองภูเก็ตเนาะพุ่นล่ะไปหน้าด่านพุ่นแหละ หน้าด่านภูเก็ตเนาะ ยามเว็นมันก็จะ ก็ได้เฮ็ดงานต่อมาตั้งแต่มาตั้งแต่น้อยๆก็สิได้กลับบ้านขอนแก่นเทื่อว่า
หาดสุรินทร์ก็เป็นแบบนี้คือกันแหละ ตอนนี้จักโมง